ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว แม่หญิงจะตักขึ้นมาให้ดูชิ้นนะคะ รสชาติอารมณ์ก็จะประมาณ กิน โชล่าปานี จิ้มกับนาน แต่มาในรูปแบบของพิซซ่า สวัสดีค่ะ หยุดอยู่บ้าน อยากจะกินพิซซ่า สั่งก็ไม่ได้ ร้านปิด ต้องทำกินเองนะคะ แม่หญิงก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าอยากจะลองทำพิซซ่า แต่ใช้ถั่วลูกไก่เป็นท็อปปิ้ง คือเราจะไม่ใช้พิซซ่าซอส แล้วเราก็จะไม่เอา มาหัวหอมพริกหวานมะเขือเทศ หรือว่าเห็ด ใส่ลงไปนะคะ จะใช้เป็นถั่วลูกไก่แทน เนาะลองทำดู ก็ก่อนอื่นเรามานวดแป้งทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีใช้แป้งสาลีนะคะ ประมาณ2ถ้วย และเพื่อความ รวดเร็ว ไม่ต้อง เว่นเวอร์มาก ใส่เกลือไปเลยนะคะ ครึ่งช้อน น้ำตาลทราย สัก ครึ่งช้อนโต๊ะ ยีสต์นะคะ ช้อนหนึ่ง หนึ่งช้อนชาค่ะ กวนเลยค่ะ มันไม่ต้องไปผสมก่อน เวลารีบๆนะแม่หญิงทำอย่างเงี้ยแหละ แป้ง ยีสต์ น้ำตาล เกลือ ใส่ลงไปในแป้งเลยนะคะ แล้วใช้น้ำอุ่น ในการผสม น้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ แล้วเราจะใช้ช้อนเนี่ยค่ะกวน เพราะว่าตอนที่เราใส่น้ำเข้าไปใหม่ๆอะมือมันจะติดมือมากเลย เราเอาช้อนกวนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพอมันขึ้นเป็นตัว ขึ้นเป็นแป้งโดแล้วอะเราค่อยใช้มือนวด
การนวดแป้งพิซซ่านวดขนมปังเนี่ยนวดไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวเจ็บ เห็นไหมมันจะไม่ติดมือ เราใช้ช้อนคนก่อนเนี่ย แป้งจะไม่ติดมือเลย นวดสบาย แป้งลืมเปิดไฟมืดไปหน่อย
ยังใช้ไม่ได้นะคะ แป้งยังขาดอยู่ นวดต่อไปอีก ใส่น้ำมันไปสักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วนวดต่อค่ะ เช็คแป้งนะคะ เนี่ยพอใช้ได้ละ ขาดนิดหน่อย นวดอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ 2 นาที นวดมือนี่ขี้เกียจจริงๆ โอเคแล้วนะคะ เราก็จะ เอาแป้งพักไว้สัก 45 นาที ปิดฝาด้วยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ ท็อปปิ้งถั่วลูกไก่นะคะ ก็จะมีถั่วลูกไก่ต้มสุกนะคะ 1 ถ้วย ใส่น้ำมันด้วยนะคะ มะเขือเทศ สักขนาดกลางนะคะ สัก2 ลูก หัวหอมขนาดใหญ่สักลูกหนึ่ง พริกขิงกระเทียม นิดหน่อยนะคะ เป็นปกติ เราจะทำแบบวิธีที่แบบรวดเร็ว ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ เอาทั้งหมดนี่ ปั่นรวมกันเลยค่ะ ไม่ต้องแยก เดี๋ยวเอาไปปั่นกันนะคะ นี่ก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ละเอียดเรียบร้อยดี เดี๋ยวเราไปผัดกันที่กระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเม็ดยี่หร่า ใบกะวานนะคะ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาออก เม็ดยี่หร่าเป็นสีดำแล้วนะคะ ตักไม่ออก แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่บดไว้ลงไป ผัดไปจนกว่าจะสุกนะคะ น้ำก็แห้งไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องเทศค่ะ เกลือ ขมิ้นนะคะ กะรัมมาซาล่า พริกแดง แล้วก็ ลูกผักชีป่น ผัดค่ะทีนี้ ผัดจนเครื่องแกงเป็นสีนะคะ ตอนนี้ยังเป็นสีสดๆอยู่ เอาให้สีคล้ำกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เทถั่วลูกไก่พร้อมน้ำใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำเพิ่มไปอีกนะคะ เพราะเราจะต้องเคี่ยวถั่วลูกไก่ กับน้ำแกงสักพักหนึ่ง ปิดฝาเลยค่ะ เคี่ยวเขาสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำ งวดลงไปเยอะเลย เราจะมาผัดจนกว่า มันจะเหลือแค่น้ำขลุกขลิกค่ะ แล้วถึงจะเอาไปทาบนพิซซ่าได้ เรามาแอบดู ท็อปปิ้งของเรานะคะ อ่ะ แห้งขนาดเนี้ยพอละ กว่าเขาจะเย็นเนี่ย เขาจะแห้งไปกว่านี้เยอะเลย ปิดเตาได้เลยค่ะ ใครอยากจะใส่ผักชีก็ใส่ตอนนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามารีดแป้งกันนะคะ อันนี้ไม่จะทำแบบไม่ใช้ เตาอบนะคะ ใช้กระทะค่ะ เอาแป้งแบบไหนดีอะหนานุ่มแล้วเนาะ จะเอาแบบบางก็ได้แต่จะต้องตัดแป้งออกอีก ใหญ่มากเลยอะ ด้วยความนิ่มของแป้งนะคะ เราก็จะไม่ต้องรีด โดยใช้ไม้เลย ก็ประมาณนี้เลย นะคะ เอามือดึงดึงเอา เอากระทะมาก่อน กระทะใบใหญ่ ตัวนี้นะคะ ก็ทำได้ ตรงก้นเขาก็ทาน้ำมันสักนิดหนึ่ง ความจริงมันเป็นกระทะ นอนสติ๊กกันแหละ แต่ว่ามันก็ใช้มานานแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยสติ๊กแล้ว มันเลยไม่นอนว่างั้น โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งวางไปเลยนะคะ จัดวางให้ดีหน่อย เดี๋ยววันหลังเอาเตาอบมาที่บ้านดีกว่า เตาอบอยู่ที่ร้าน โอเค พอเรา วางได้ที่แล้วเนาะ เราก็จิ้มค่ะ ด้วยส้อม จิ้มให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วแม่หญิงจะพักแป้งไว้อีกสัก 20 นาทีค่ะ ให้มันขึ้นก่อนแล้วเราค่อยมาเทหน้าแล้วอบกัน อันนี้ก็แป้งเขาก็ ขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะละเลงกันแล้วค่ะ อันนี้เป็น หน้าถั่วลูกไก่ที่เราทำไว้นะคะ ละเลงลงไปเลยค่ะ โอเค ขอบเหมือนจะหนาไปเลยเนาะ แล้วเราก็อันนี้เป็น cottage cheese คือปนีนะคะ เพราะว่าหาชีสคงไม่ได้ มอสซาเรลล่าชีสตอนนี้ ขาดแคลน เลยใช้ปนีโรยแทนนะคะ เดี๋ยวปนีตัวนี้หมดก็ไม่มีกินละทีนี้ เพราะว่าห้างก็ปิด ห้างสรรพสินค้าปิดนะคะ โรยไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมด และเพื่อไม่ให้ผิดคอนเซปต์ของคำว่าพิซซ่า เราก็จะต้องทำการโรย Italian seasoning นะคะ หอมจริงๆ ขอพริกไทยดำสักหน่อยนึง คนมัก เป็นคนที่ชอบกลิ่นของ พาสลีย์นะคะ โรยนิดนึง โอเค แล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟกันนะคะ ไฟแบบ อ่อนๆเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเขาจะไหม้ คิดซะว่ามันคือเตาอบ มาตั้งไฟกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ สักประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเรามาเปิดกันค่ะ อันนี้พิซซ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะตักขึ้นมาให้ดูชิ้นนะคะ รสชาติอารมณ์ก็จะประมาณ กิน โชล่าปานี จิ้มกับนาน แต่มาในรูปแบบของพิซซ่า เนี่ยนะคะ โอเค ก็ได้เมนูในวันหยุดไปเลยนะคะ พิซซ่าหน้าถั่วลูกไก่ เราพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมค่ะ